สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนโควิด-19 เพราะว่าหลายคนถามหมอเข้ามาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยจองคิวฉีดวัคซีนเอาไว้อะค่ะ จะต้องกลัวจังเลย จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะหมอ อยากให้หมอพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวไปฉีดหน่อย คือบางคนอาจจะฉีดไปแล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเราจะฉีดกันเยอะๆในที่จองคิวกันไว้นะก็ประมาณมิถุนากรกฎาคม 2 เดือนนี้จะฉีดกันเยอะเลย งั้นหมอจะอยากมาพูด 10 ข้อว่าให้เตรียมตัวยังไงเราจะได้แข็งแรงพร้อมกับไปรับวัคซีนได้นะคะ วัคซีนในประเทศไทยเราที่มีอยู่ตอนนี้ก็มี 2 ยี่ห้อ ก็คือซิโนแวคกับแอสตราเซเนกานะ ก็แล้วแต่ว่าใครเลือกรับยี่ห้อไหนไปลงทะเบียนได้ยี่ห้อไหนนะ แต่เตรียมตัวเหมือนกันค่ะ คือเตรียม 10 ข้อนี้ ข้อที่ 1 คือ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง อย่าเลยนะคะ อย่าไปฉีดตอนที่ช่วงป่วยเลยนะคะ ตอนนั้นโอ้โหทอนซิลอักเสบอยู่กินยาปฏิชีวนะอยู่ถึงวันคิวนัดวัคซีนจะไปฉีดไม่เอาค่ะ คือต้องทำให้ร่างกายเราเหมือนภาวะปกติอะช่วงนั้นกำลังโอ้ฉันเคยเป็นหอบหืด attack ขึ้นมาช่วงนั้นฉันกระเพาะปัสสาวะอักเสบไปกินยาปฏิชีวนะ ช่วงนั้นฉันนอนโรงพยาบาลด้วยรักษาโรคนั้นโรคนี้อย่าเพิ่งฉีดค่ะ เอาให้ร่างกายแข็งแรงอยู่ใน status ที่เป็นปกติของเราก่อน คืออันที่1ทำภาวะร่างกายให้สู่ภาวะปกติก่อน ไม่ใช่ช่วงนั้นป่วยเจ็บคอไม่สบายหยุดฉีดก่อนนะคะ ข้อที่2คือ ถ้าเราพันภาวะปกติแล้วเราจะไปฉีดแล้ว อันที่2คือพักผ่อนให้เพียงพอ ช่วงก่อนไปฉีดเนี่ยค่ะ เป็นอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยพักผ่อนให้เพียงพอเลย เพราะช่วงที่เรานอนหลับเนี่ยเราได้มีการซ่อมแซมเซลล์นะ repairing cell นะ ช่วงที่นอนหลับซ่อมแซมเซลล์ เซลล์ immune ก็ได้ boost ขึ้นกระตุ้นภูมิคุ้มกัน หลับนี่ต้องดีถึง2อย่าง คือไม่ใช่ ได้ทั้งปริมาณและคุณภาพปริมาณก็คือหลับให้เพียงพอต่อวันสัก 7-8 ชั่วโมง คุณภาพคือหลับให้ลึกแล้วหลับในเวลาที่ควรจะหลับก็คือช่วง 4 ทุ่มถึงตี 2ควรมีแก็บเวลานั้นด้วยช่วง growth hormone มันหลั่งซ่อมแซมเซลล์ไม่ใช่ไปนอนนูนเพลียไปหลับตอนตี 3แล้วนับไป 8 ชั่วโมงไม่เอาอย่างนั้นค่ะ ขอให้นอนในเวลากลางคืน คนเราในสมองเนี่ยระบบร่างกายเราเป็น circadian rhythm นะ คือรับความสว่างความมืดความสว่างให้หลับให้มันตรงวงจรชีวิตค่ะ คือช่วง 4 ทุ่มนอนหลับไปได้แล้ว แล้วก็นอนไป 7-8 ชั่วโมง นี่คือข้อ 2 ในการเตรียมตัวนะคะ ข้อที่ 3 คือดื่มน้ำให้พอ บางคนขาดน้ำ น้ำนี่ต้องดื่มเลยค่ะ 2-3 ลิตรต่อวัน เพราะว่าน้ำก็คือระบบไหลเวียนเลือด เลือดเราก็คือน้ำนะ ไหลฟูฟูฟูอยู่ในเลือดร่างกายเราเนี่ยก็คือน้ำนะคะแล้วเลือดนั้นก็นำออกซิเจนไปสู่เซลล์ งั้นคุณก็จะเซลล์ต่างๆ ถ้าคุณขาดแคลนน้ำก็เลือดหนืด เลือดก็ไม่ได้นำออกซิเจนไปสู่เซลล์ เซลล์แถวนั้นก็ขาดออกซิเจน ถ้าเซลล์ไหนได้ออกซิเจนเนี่ยเซลล์จะมีภาวะเป็นด่าง ถ้าเซลล์ขาดออกซิเจนมีคาร์บอนไดออกไซด์ข้างเซลล์จะเป็นกรด ซึ่งหมอเคยพูดคลิปหนึ่งและเรื่องดูแลกรดด่างในร่างกายเนี่ยสำคัญมาก ร่างกายเราจะแข็งแรงจะ healthy เนี่ยต้องมี pH ประมาณ 7.35 ถึง 7.45 คือเป็นด่างอ่อนๆ ก็คือต้องมีออกซิเจนไหลเวียนดีค่ะ งั้นช่วยดื่มน้ำนะคะ ข้อที่ 4 ออกกำลังกายบ้าง ชีวิตฉันไม่เคยออกกำลังกายเลย ไม่เอานะ ออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายมีการเคลื่อนไหว ได้ขับสารพิษตามเหงื่อก็ขับสารพิษ ตามต่อมน้ำเหลืองก็ขับสารพิษ และระบบไหลเวียนก็ flow ดี ตอนที่เราออกกำลังกายหายใจ ออกซิเจนก็เข้า ออกซิเจนเข้าไปเป็นไงคะ เซลล์เราก็หูได้ออกซิเจนมีภาวะเป็นด่าง แต่ตรงข้ามเลยนะ จะเกิดภาวะตรงข้ามเลยนะ ถ้าคุณออกหนักไปหักโหมไป เซลล์จะเหี่ยว เซลล์จะแก่ จะเกิดกรดแลคติก โอ้ปวดเมื่อยเซลล์ไปหมด อันนั้นจะเกิดภาวะเป็นกรดคือหนักเกินไป ขอให้ออกกำลังกายพอประมาณค่ะ อย่าหนักเกินไป แต่สม่ำเสมอ เน้นความสม่ำเสมอ ให้เลือดไหลเวียนก็พอแหละนะคะ ข้อที่ 5 คือโดนแดด ช่วยไปโดนแดดออกกำลังกายแล้วไปโดนแดดบ้าง ออกกำลังกายกลางแดดเนี่ยดีเลย โดนแดดบ้าง เพราะวิตามินดีเป็นไงคะสำคัญมาก ในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย กระตุ้นระบบ เขาเรียกว่า สมดุลของร่างกายทั้งหมดก็ต้องเป็นวิตามินดี แล้วการออกแดดเนี่ยมันดีนะ คือมันกระตุ้นต่อมไพเนียลแกนนะ มันจะให้หลั่งเมลาโทนิน เซโรโทนิน ให้มันสอดคล้องกัน การหลับการตื่นเราก็จะดี เราก็หลับได้ลึกไง คุณภาพการนอนก็ดีก็โยงไปข้อการนอนหลับด้วย งั้นโดนแดดด้วยกระตุ้นภูมิได้ดีมาก ข้อที่ 6 งดสารพิษเข้าร่างค่ะ คุณกำลังจะทำให้ตัวเอง healthy งดสารพิษเข้าร่างค่ะ อะไรบ้างคะ smoke สูบบุหรี่กินเหล้าเข้าไป แอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ ทำให้ร่างกายเป็นกรดอย่างแรงเข้าไปแล้วร่างกายเราใช้ไม่ได้ ตกใจตับเอามาสร้างย่อยทันที เมตาบอลิซึมที่ตับทันทีกลายเป็นอัลดีไฮด์ทำลายตับด้วย คือคุณเอาสารพิษเข้าไปเองอะ มีห้ามเลยนะคะ มันกินเหล้ากันแบบโหหัวลาน้ำแล้วก็ไปฉีดวัคซีน ไม่เอาค่ะ กินเหล้าสูบบุหรี่ไม่เอาสารพิษเข้าร่างเลย หรือแบบโหควันฝุ่นโรงงาน PM ไปอยู่ที่อากาศบริสุทธิ์ก่อนค่ะนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ก็คือวันที่ไปฉีดเนี่ยควรงดนะคะ ชากาแฟทำให้หัวใจเต้นเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บหัวใจก็เต้นเร็วหลอดเลือดก็บีบตัวงั้นกินกาแฟไปวัดความดันเดขึ้น งั้นช่วยงดวันนั้นค่ะ เพราะว่าคุณไปฉีดก็ ตัวพวกวัคซีนพวกนี้มันก็ทำให้ความดันขึ้นได้นิดหน่อยอยู่แล้วงั้นก็อย่ากินค่ะชากาแฟช่วงวันที่ฉีดวัคซีนนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ก็ต้องทานอาหารที่มันลดการอักเสบในร่างกาย เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายอะไรบ้างคะเยอะแยะ กลุ่มพืชผักทั้งนั้น พืชผักผลไม้สมุนไพรถั่วต่างๆ ถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วดำถั่วแดงธัญพืชต่างๆคีนัวข้าวโอ๊ต เยอะอะ งาดำสาหร่ายผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นี่สุดๆ กระตุ้นระดับภูมิคุ้มกันอย่างดีบลูเบอร์รี่นี่กระตุ้น NK เซลล์เลยนะ แล้วก็ผลไม้กลุ่มวิตามินซีมะขามป้อม มะนาวทานไปเลยค่ะส้มคือส่วนใหญ่สารต้านอนุมูลอิสระพวกนี้นะคะจะอยู่ในพืชผักผลไม้เป็นมาจากธรรมชาติทั้งนั้นนะเป็น plant-based ทั้งนั้นนะหาทานเลยค่ะ กิน clean หน่อยก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ ข้อที่ 9 ก็คืองดอาหารที่ทำให้การอักเสบคือตรงข้ามกันเมื่อกี้หาของดีๆ ของที่แบบต้านอนุมูลอิสระเข้าร่างอันนี้คือของที่มันจะมาทำให้ร่างกายเราอักเสบเหรอไม่เอาเรางดอะไรบ้างคะของผัดของทอดก็คือน้ำมันที่เกิดจากการผัดทอดนะคะขึ้นเป็นไขมันทรานทั้งนั้นอย่าไปกินมันมาการีนเบเกอรี่ต่างๆไขมันทรานทั้งนั้นกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการอักเสบคือไขมันที่เราไม่รู้จักจริงไหมคะเลี่ยงน้ำตาลเลยค่ะหมอเคยพูดคลิปเรื่องน้ำตาลไว้แล้วว่าตอนนี้เลือดของคุณเจาะเลือดออกมาดูเม็ดเลือดขาวคุณเท่านี้ลิมโฟไซต์ NK เซลล์เท่านี้ใส่น้ำตาลเข้าไปแค่1ช้อนชานะเจาะเลือดมาดูใหม่ห่างกัน1นาทีนะ ภูมิคุ้มกันต่างๆคุณจะ drop ลงไปเลยค่ะ 50-70% แล้วไม่ได้ drop แป๊บๆนาทีเดียวนะ drop นู่น6ชั่วโมง คือน้ำตาลสิ่งที่น่ากลัวมากยุคนี้ที่คนป่วยต่างๆเนี่ยเกิดจากน้ำตาล งดเลยค่ะคุณกำลังจะหาอะไรที่บำรุงภูมิคุ้มกันอยู่จนจะต้องไปฉีดวัคซีนเนี่ยช่วยงดน้ำตาล แล้วบางคนบอกว่าไม่ได้กินน้ำตาลเลยนะคะเนี่ยกินกาแฟก็กาแฟดำแต่กินกับคุกกี้ นั่นแหละค่ะคุกกี้ที่ทานอยู่เนี่ยเคี้ยวในปากเนี่ยอะไมเลสในปากย่อยนาทีเดียวก็เป็นน้ำตาลแล้วค่ะงั้นคำว่าน้ำตาลหมอขอรวมคำว่าแป้งขัดขาวไปด้วยแป้งขัดขาวคือแป้งที่ผ่านโรงงานอุตสาหกรรมไม่ใช่แป้งหัวเผือกหัวมันขึ้นมาอย่างนั้นนะมันต้องเอาไปแปรรูปอ่ะเป็นเส้นสปาเกตตี้มักกะโรนีเป็นคุกกี้เค้กครัวซองโดนัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือที่มันขนมปังพวกที่มันแปรรูปออกมาเนี่ยเคี้ยวในปากนาทีเดียวกลายเป็นน้ำตาลแล้วค่ะงั้นก็คือเลี่ยงพวกนี้ด้วยนะคะแล้วเลี่ยงหลักๆคือของแปรรูปของแปรรูปอะไรล่ะจะใส่กรอกหมูยอหมูแฮมหรือขนมกรุบกรอบที่อยู่ในถุงอ่ะพวกนั้นอ่ะมันมี high fructose corn syrup ซึ่งน่ากลัวมากกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการอักเสบมีผงชูรสมีสารกันบูดสารคงตัวสารกันเสียอะไรโอ้โหพวกของที่แบบเดินเข้า ซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งหลายแล้วก็จะมีของกรุบกรอบกรอบแกรบอะไรนะเก็บไว้ได้นานๆนานๆนะคะ พวกนั้นช่วยเลี่ยงนิดนึงนะคะถ้าเกิดจะเตรียมตัวพร้อมให้ไปฉีดวัคซีนจะได้แข็งแรง ข้อที่10นี่สำคัญหนักเลยอย่าเครียด เพราะความเครียดความกลัวว่าฉันจะเป็นอะไรไหมหมอกลัวมากปรุงแต่งไว้ก่อนเนี่ยโหร่างกายเป็นตามนั้นเลยค่ะฮอร์โมนเครียดออกมาคอร์ติซอลเนี่ยนะ ให้คือแบบฮอร์โมนตัวนี้ทำให้เกิดการอักเสบทำให้ คือ ยิ่งภูมิคุ้มกัน drop ลงอ่ะคือคุณห้ามเครียดอ่ะว่าง่ายๆถ้าเขาถึงบอกให้หายใจลึกๆหายใจลึกๆออกซิเจนเข้าเซลล์ออกซิเจนเข้าไปทำให้ร่างกายเป็นด่าง นะคะงั้นอย่าให้ฮอร์โมนเครียดออกมาเลยคอร์ติซอลอย่าปรุงแต่งอะไรค่ะเราดูแลทุกอย่างเต็มที่แล้วเราก็ไปฉีดวัคซีนที่เรานัดหมายเอาไว้จบค่ะแล้วเราก็มาดูแลสุขภาพต่อแต่ไม่ใช่ว่ามาปรุงแต่งมากลัวฟังนู่นฟังนี่แล้วกลัวไปหมดนะคะแต่ก็แล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละคนในการฉีดวัคซีนนะแต่ที่ถามหมอมาว่าจะเตรียมตัวยังไงหมอก็บอก10ข้อนี้ค่ะว่าอย่าเครียดอย่ากังวลนี่เป็นข้อที่10แล้วคนก็ถามหมอกันมาอีกว่าเอ้ยแล้วผลิตภัณฑ์ของหมอเนี่ยพวกโปรเบต้ากับ KL เนี่ยกินได้ไหมต้องหยุดก่อนไหม KL นี่มันบำรุงกระดูกและข้อบำรุงต่างๆไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะคะกินได้เลยไม่ได้มีปัญหาว่าจะทำให้เลือดไม่หยุดมีภูมิคุ้มกันคุณ drop ลงไม่เกี่ยว ส่วนโปรเบต้านี่ยิ่ง <laughs> สมควรกินเพราะมันคือตัวช่วยกระตุ้นระบบร่างกายให้ภูมิคุ้มกันคุณดีขึ้นเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอย่างแรงที่หมอบอกไงทั้งมีอะไรบ้างนะ เบต้ากูแคนภูคาวลดการอักเสบมะขามป้อมอย่างเงี้ยผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อย่างเงี้ยอยู่ในโปรเบต้าหมดอะไรอีกอะ มะรุม ตายแล้วจำไม่ได้ขมิ้นชันเห็ดอะไรเงี้ยค่ะคือทุกอย่างมันอยู่ในโปรเบต้าและเป็นสารสกัดนะหมอไม่ได้เอาแบบผงขมิ้นมาเป็น powder มานะเป็นสารสกัดเป็น extract สกัดแบบ เข้มข้นว่าง่ายๆคือกินเท่านี้พอเลยต่อวัน นะคะ ก็อันนั้นทานได้เลยค่ะไม่มีปัญหาเลยถ้าเกิดยิ่งช่วงป่วยนี่อัดไปเลยค่ะ2ซองต่อวันถ้าช่วงร่างกาย healthy ดี happy ดีก็วันละซองพอแล้วไม่ต้องหยุดก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนนะคะ ก็มาฝากเอาไว้เป็นคลิปสั้นๆว่าวิธี10ข้อในการดูแลก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับวัคซีนค่ะขอให้เพื่อนๆแข็งแรงทุกคนนะคะโชคดีนะคะติดตามกันได้ค่ะทั้ง Facebook YouTube TikTok IG ชื่อหมอปุ้มแพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ